โอเคฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Nakgamer นะฮะ กับเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี นะฮะ วันนี้เราจะมาทดสอบกับเจ้าแชมเปี้ยนตัวใหม่น่ารักงุ้งงิ้งนะฮะ เจ้า Gnar นั่นเองนะฮะ มันเอ่อเสียงว่านานะครับผม ไม่ใช่กาน่านะฮะ ใครขาใครอ่านกาน่านี่ไปเที่ยวที่แอฟริกาได้เลยนะฮะ เนี่ยไล่ไปอยู่นู่นเลย <laughs> นะครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เล่นยังไงนะฮะ เราจะลองออกของแบบมาตรฐานที่สุดดูก่อนแล้วกันเนาะ เจ้า Gnar นะฮะ ซึ่งไม่ใช่จีน่านะฮะ แล้วก็ไม่ใช่กาน่านะฮะ นะฮะ ก็เราจะลองดูว่ามันเล่นยังไงนะ มันไม่ใช่ เอ ดี ซี ใช่ไหม นี่มัน skill อะไรเนี่ย ภาพบูมเมอแรงนะ บูมเมอแรงนี่จะวิ่งตามเรา โอ้ ว้าว มันเหมือนกับว่าตัวนี้มันจะต้องใช้สองอย่างใช่ไหมจะมีแปลงร่างเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูว่า มันเล่นยังไง <laughs> โอเค มันมี มันมี มันไม่มี มันไม่มี mana นะตัวนี้มันใช้เป็นค่าความโกรธ คล้ายๆกับทรีเดอร์แมนนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็สามารถที่ทำให้เราแปลงร่างเป็นร่างของเจ้าตัว งาตัวใหญ่ๆได้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมลองดู เขาบอกว่ามันสามารถ ขว้างไปปุ๊บแล้วถ้าเกิดผมเก็บ เก็บ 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 อ๋อ ถ้าผมเก็บแล้วก็ cooldown ของ skill หนึ่งก็จะ รีได้เร็วขึ้น อ๋อ เจ๋งมาก โอเค เข้าใจละ บูมเมอแรง นี่ โอเค ทดสอบกัน โอเค จะต้องเก็บค่า status กัน โอ้ มันไกลเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เนี่ย ดูดิ เยส นี่สแปมได้เรื่อยๆนะเนี่ย เอาจริงดิ เฮ้ย มันโอเคอยู่นะเนี่ย ตัวเนี้ย ดูดิ วุ๊บ อ้าวกำซะงั้น โธ่ เสียใจ ระยะมันมีสุดด้วยเหรอฮะ โอเค ผมพอผมพอเข้าใจหลักการของมันละ เจ้านานะ มันน่ารักงุ้งงิ้งมากเลยดูดิ น่ารัก น่ารักจังเลย เด็กๆ นี่ผมเริ่มโกรธแล้ว นี่เริ่มโกรธแล้ว เอ้ย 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 นี่คืออะไร Hyper Wallop คืออะไร ทำอะไรได้วะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดสามโจมตีได้สามครั้งแล้วก็จะสามารถเพิ่ม additional ของ target max health อ๋อ เพิ่มค่า max health แล้วก็ magic เย้แล้วก็เพิ่ม movement speed ด้วย เย้ เจ๋งมากฮะอันนี้ skill สอง นี่ ตีเลย ตีเล่นนี่ ตีเล่นอย่างเงี้ย นี่ ตีเลย เฮ้ย ผมจะ จะโกรธแล้ว จะโกรธแล้ว นี่ โอ้โห เข้าใจแล้วผมพอเข้าใจแล้วตัวนี้ นี่อะไร นี่ hop hop คือกระโดด ดึง อ๋อ โอเค พอเข้าใจหลักการแล้วตัวนี้ ไม่น่าเล่นยากนะ แต่พอมันกลายร่างแล้วมันจะตีเร็ว เอ้ย มันจะ มันจะตีไกลไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ เจ้ากลายเป็นตัวเล็กอีกแล้ว น่ารัก งุ้งยิงงุ้งยิง เจ้านา น่ารักจังเลยเนาะ ขอร้องนะฮะ อย่าอ่าน อย่าอ่านว่าจีน่านะฮะ อย่าอ่านว่ากาน่านะฮะ ขอร้อง <laughs> ชื่อนา อ้ายชื่ออะไรไป นี่ฮะ skill hop คือการกระโดดฮะ น่ารักมากเดี๋ยวดูนะ hop อีโดดโดด น่ารัก ดูดีน่ารัก อ๋อ ถ้าเกิด พอตอนครั้งที่สามนะ มันจะตีครบสามครั้ง มันจะ มันจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นดูนะ ดูนะ โอ้ไม่เอาหน่อยหนู ดึง อ๋อ โอเค ผมพอเข้าใจละ นี่ โอเค แล้วก็เก็บ stack ไปเรื่อยๆเนาะ อย่างนี้เข้าใจ get ละ แต่แอบเข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย จะมีใครบ้าไปเล่น เอ ดี ซี ไหมเนี่ย ผมอยากรู้จังตัวนี้ น่าจะเล่นได้นะ ผมว่า <laughs> เอ ดี ซี นานะ นี่ ถ้าเกิดตีครบสามครั้งจะได้ movement speed มากขึ้นนะ โอเค แล้วเพิ่ม health ด้วย มันจะโกรธอีกแล้วอ่ะ ดูดิ โอ้ ไม่เอาหน้าเจ้านา จะแปลงร่างอีกแล้ว น่ารัก น่ารักพ่อง เอ้ย ดูสิ ดูสิ ผมเป็นนอ นี่ นี่ เอ้ย เอาเลย มา อ๋อ ถ้าตีแล้วมันไม่เก็บรักษาค่าความโกรธเลยฮะ เพิ่งเห็นว่า โอเค เก็ตละ เข้าใจละ นี่ ทุบ นี่ อ๋อ ถ้าเกิดทุบมีสตันด้วยเนาะ โอเค เก็ตละ เฮ้ย ผมยืนเลนสบายเนี่ย โอเค พอเข้าใจหลักการของตัวนี้แล้วฮะ ฮอป โอเค อ้าวได้ น่ารักเลย มันกระโดดหลบ มันกระโดดหลบ น่ารักมาก อ๋อ อย่ายิงฉันสิ โอ้ เจ้าบ้านี่ แกใจร้ายมากเลยนะ รู้หรือเปล่า ไม่เอานะเพื่อน เฮ้ยมันโดดน่ารักอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันหลบด้วยมันหลบมันน่ารักโอ้ยให้ตายสิ อย่างกับเฟอร์บี้ไม่ใช่ละ <laughs> โอเคครับผมจะลองซื้อไอเทมดูดเลือด เฮ้ยมันเหมือนเป็น เอ ดี ซี ได้เลยนะเนี่ย ผมจะลองซื้อที่ดูดเลือดไปก่อนแล้วกันลองดู ผมว่ามันน่าจะควรดูดเลือดเนาะมันน่าจะเป็นสายแบบคล้ายๆ fighter ปะมันน่าจะออกแทงรัวน่ะ น่าจะออกแนวแบบ bruiser อะเนาะตัวนี้น่าจะลองโอเคอยู่มาเดี๋ยวลองดูกันฮอป น่ากระโดดน่ารักน่ารัก งงงงงงงี้นะครับเหมือนกับสติชอะไอในเรื่อง Lilo and Stitch นะฮะเด็กๆเกิดทันไหม น่ารักเนาะ อยากเล่นตัวจริงแล้วอ่ะโอ้โหต้องซื้อตัวนี้แล้วล่ะให้ตายสิมานี่เด็กน้อยผมได้ข่าวว่าเกิด skill hop มันสามารถกระโดด ข้ามหัวได้เอ๊ะนี่ไงได้ละตอนนี้ผมยังใช้ skill ulti ไม่ได้โอเค ulti ใช้ได้ตอนแปลงร่างเนาะ นี่โดด อ๋อ โอเคผม delay นิดหน่อยนะ ตีตี นี่นี่เนี่ย อ๋อแสดงว่ามันถ้าเกิดตีครบสามครั้งก็ไล่ได้ไหมคล้ายกับลูเชียนฮะโอเคโอเคดีอยู่ มานี่ นี่ดึงหลังน่ารักอะไรอะไรอะไรไปไหนไปไหนมานี่มานี่เด็กวัดดีเอากำว้าวเสียใจ ร้องไห้ได้ไหม มานี่เลย โอเคมันใช้ ulti ได้ด้วยฮะตอนพอร่างนี้ก็ใช้ ulti ได้เนาะ เฮ้ยมานี่ มานี่เออได้คิวแล้วฮะเรียบร้อย เย่ฮอป น่ารักกระโดดน่ารักอะอู้กูปูมันน่ารักจริงๆให้ตายสิทุกคนผมว่าทุกคนควรหามาเล่นนะเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ย ไอ้เจ้าตัวน่ารักตัวเนี้ย <laughs> เอ่อ มันควบคุมนี้ยังไงควบคุมได้ปะ อ๋อมันควบคุมได้อยู่นะโอเค เข้าใจละ มันจะมันจะเคลื่อนที่ไปตามของเราช่วงแรกนะฮะไอ้ไอ้เนี่ยดูดิ แบบถ้าเราเดินหน้าถอยหลังมันถ้าเราเดินหน้ามันจะใกล้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะนึกออกปะ นี่โอ้โหกระโดดใหญ่มากให้ตายสิแสดงว่ากระโดดใส่มินเนี่ยนได้ด้วยนะเนี่ยให้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเข้าใจละ stun ครับ stun โหมี slow stun มันเยอะมากอ่ะสุดยอดอ่ะให้ตายสิบอกกับ jungle ด้วยนะเนี่ยให้ตายสิ เจ๋งอ่ะผมชอบแล้วผมหลงรักตัวนี้ละ ผมคงต้องซื้อแล้วฮะ จังหวะนี้ นี่ตบ ตบมันนี่โอเค เรียบร้อยมาตีต่อเล่นไม่ยากนะตอนแรกผมนึกว่าจะเล่นยากเลยสิเล่นไม่ยากเลยให้ตายสิผมชอบมากเลยผมต้องซื้อมาเก็บไว้ในดวงใจนะ น่ารัก <laughs> มันน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมว่าทีโม่นะตกกระป๋องไปแน่นอนเมื่อเจอกับเจ้านานะนาน่ารักมาก เฮ้ยมันน่ารักมันน่ารักมากเลยดูดิดึงดึงดึงน่ารัก เฮ้ยมาฉันจะโกรธแล้วเว้ย ฉันจะโกรธแล้วเว้ย มานี่ไปไหน โอ้วิ่งเร็วไปให้ตายเสียใจโอ้โห ทุบทุบ แต่ว่าพอมันแปลงร่างแล้วมันก็เล่นข้างจะเล่นยากเหมือนกันนะผมว่ามันไม่ค่อยถนัดนี่โอ้โหโคตรแรงโอ้โห แรงไปไหมเนี่ยน้องชายอ๋อผมเร็วเยอะไปแล้วแหละ นาน่ารัก เห็นไหมนาน่ารัก อ๋อไม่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 ทีเดียว อ๋อมันโดดใส่เพื่อนตัวเองได้ด้วยนะเนี่ยดูดิเมื่อกี้มันโดดใส่เพื่อนตัวเองเราก็สามารถกระเด้งได้สองครั้งเหมือนกันนะ โหงี้แบบโคตรหนีง่ายอ่ะเอาจริงหนีง่ายมากอ่ะ นี่ โอ้มันโคตรหนีง่ายอ่ะสแปมได้ด้วยดูดิ spam skill นี้ได้ด้วย สองวิ ใช้สแปมแบบอันนี้ได้สบายเลยอ่ะ ว่าเมื่อกี้ไม่ได้หรอก โทษผมผมไม่แทงผมไม่แทงป้อมโทษครับโทษโทษกลัวแล้วกลัวแล้วไม่แทงป้อมนะ โอ้โห skill หนึ่งอย่างแรงอ่ะ โดดสบายมากตัวนี้โอ้โห เฮ้ยมันเล่นง่ายนะเว้ยมันไม่ได้เล่นยากเลยเจ้านาเนี่ยเล่นง่ายมากเลยอ่ะ นึกว่าจะเล่นยากกว่านี้สิตอนแรก ผมลองกลับไปซื้อของก่อนอันนี้อันนี้ผมทดสอบกับบอทก่อนนะเพราะว่า พี บี ผมเล่นกับคนอื่นผมคิดว่าผมคงจะแย่งเจ้านามันเล่นไม่ได้นะก็เลยลองกับบอทก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อ อันนี้ ลองเน้นตีเร็วที่จะเป็นยังไง เนาะ เอายังซื้อไม่ได้อีกห่วย เต็งจังบูบูผมจะซื้อเนี่ย Blade of Ruined King อ่ะเร็วเข้า ให้ไวให้ลูกให้ไวหน่อยเงินขึ้นช้าๆเงี้ยไม่ไม่ทันการเลยให้ตายสิมามะ น่าน่ารัก เฮ้ยผมก็ชอบเลยอ่ะ มันเต้นเป็นท่าอะไร <laughs> ดูมันเต้นดิ มันเต้นอะไรของมันวะ อะไรของมึง <laughs> ไม่ไม่ของเราน่ารักเลยดูดิ น่ารักโอ้ยตัวอะไรไม่รู้โคตรน่ารักเลย ไม่ตายสิ โดดมาแล้ว นี่เดี๋ยวโดดใส่เพื่อนให้ดู เนี่ย skill มันใช้ง่ายมากฮะดูดิ คว้าไปแล้วก็เก็บมา อย่างง่ายอ่ะดูดิ ไหนไหนไหนดูสิ นี่สดูโดดโดดมาโดดมาสบาย นี่สบายฮะ โอ้โห เก็บบอทง่ายง่ายมาก <coughs> สบายใจเลยตอนนี้ นี่ใช้ skill แล้วตุ้มได้เลยนะฮะ คือมันมันจะเก็บ stack ไว้ถ้าเกิดเราใช้ skill ครั้งหนึ่งมันมันก็จะตีเลยนึกออกปะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ ว่ามันเล่นง่ายมากเลยตัวนี้ <laughs> เล่นง่ายอ่ะ ให้ตายสิ เล่นโคตรง่ายเลยตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองเอาไปลองเล่นแบบจริงจังนะฮะ ผมคงต้องซื้อแล้วครับตัวนี้ไม่ซื้อไม่ได้ฮะ เก็บง่ายมากครับสบายสุดๆเลย ยังไม่ได้ใช้ ulti เลยเนี่ยรู้ป่ะ <laughs> มันแต่ว่ามันก็เป็นบอทนะ แต่ว่าแบบ แต่ว่าเราลองทดสอบดูแล้วก็โอเคนะตัวนี้ได้รู้ว่าหลักการเล่นยังไงมั่ง โอเคฮะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูนะ มันกระโดดใส่เพื่อนได้ด้วย เนี่ย <laughs> ถ้าเกิดเราใช้ก่อนที่เราจะอันเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้ skill โดดของไอ้เนี่ยของเจ้านาฮะ ใส่กับพวกเพื่อนหรือว่าแชมเปี้ยนก่อนที่จะแปลงร่างอ่ะ มันจะโดดได้สองครั้งเว้ย มันโคตรเจ๋งเลยอ่ะ เนี่ยเว้ย ตีก่อน ไม่เอานะ skill มันก็จะตีได้สองครั้งเนาะตรงนี้ แมลงมัน <laughs> สบายอะผมเข้าใจหลักการใช้ skill ละโอ้ยเล่นง่ายมากทุกคนใครบอกเล่นยากไม่จริงฮะเล่นง่ายมาก น่ารักเหมือนปอกกล้วย นี่ผมยังไม่ได้ใช้ ulti สักครั้งเลยเนี่ย ulti มันเป็นยังไงวะขอลองหน่อยอ๋อมันจะซัดเข้าไปอย่างงี้โอเค get ละ แต่ว่าถ้าเกิดเราซัดได้ข่าวว่ามันซัดติดกำแพงก็จะกลายคล้ายๆกับพวกท่าของเวนเนาะที่ว่าใช้แล้ว knockback ได้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่เอานะลูก วู้ เฮ้ยผมไม่ทัน มานี่ โอเค สบายฮะเล่นเล่นง่ายๆเลยเล่นกับบอทนี่สบายมากแต่กับคนเดี๋ยวต้องรอกับคนบ้างแต่ว่าเซิร์ฟพีบีผมเล่นกับคนไม่ค่อย work อ่ะเพราะว่าตัวผมมัน มันค่อนข้างจะแบบนึกออกปะ ไม่ค่อย work อ่ะเล่นกับคนแล้วผมแพ้ตลอดเลยด้วยความที่มัน lag มากดู ping ผมดิสองร้อยกว่า <coughs> แปลงร่างแล้วน่ารัก โดดใส่แล้วมี damage อย่างแรงอ่ะมันแรงมากเลยอ่ะมันเป็นตัวที่ตีแรงมากเลยดูดิ stun ได้ stun ได้สบายมากโอ้โห เก็บแบบสบายสบายแล้วแบบ cooldown มันถ้าเกิดเราได้ที่ cooldown ลดเร็วมากนะดูดิ สองวิอะเสร็จอะ แล้วเราก็สแปมอันนี้ใส่แล้วมันแรงมากอะ โหตรงนี้ต้องโดน nerf แน่นอนฮะเชื่อผมตอนออกมาจริง นี่ต้องกลับบ้านกันแล้วเนี่ย แปลงร่างแล้วโว้ โอเคฮะอันนี้ได้สัตว์ดันได้แล้วโอเคโอเคสบาย <laughs> สบายสบาย <coughs> เล่นโคตรง่ายอ่ะเอาจริง น่ารักอะดูมันตีดิ ใช้กับเพื่อนได้ด้วยดูนะเนี่ยโดดใส่หัวเพื่อนก็ได้เลยดิง่ายมากอะ หนึ่งสองสามแล้วก็ใช้ใหม่ skill มันใช้ง่ายมากดูดิ แต่ ulti แอบต้องแอบจะใช้ยากนิดนึงนะ นี่เลย ulti แอบใช้ยากนิดนึงนะผมว่ามันต้องแบบเวลาเข้าเข้ายากหน่อย ไม่หลักการสบายหมู โอเคเดี๋ยวจบแล้วสบายสบายให้เกมนี้ชิวๆ ผมชอบนะเจ้านาเนี่ยน่ารักดีอ่ะแล้วก็แบบ วิธีการเล่นก็ง่ายด้วย คือมันโมผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ mobility ดีมากอะตัวเนี้ยให้ตายสิแล้ว damage ก็แรงด้วยโอ้ยตายแล้วเจอตัวมาผมว่ามันกดได้หลายตัวจริงเล่น เอ ดี ซี ยังได้อะเอาจริงตอนเนี้ย ต้องลองแบบเล่นแทงนะผมว่าน่าจะได้ บอทก็ไม่ตีผมหรอก โอ้ไม่ทันละโอ้เสียใจ กลับบ้านได้ไหม นี่ผมตังสามพันแล้วไม่ต้องกลับบ้านแล้วตีไปเรื่อยๆก็ตายครับ ตายซะเย่ ทุบป้อมไปเรื่อยๆสบาย <laughs> มันทำอะไรผมไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ผมว่ามันไปเลนไหนก็ได้ตัวเนี้ยเอาจริงผมรู้สึกอย่างนั้นจริงแล้วมันไปเลนไหนก็ได้ แต่คิดว่า jungle น่าจะ work นะตัวเนี้ย jungle น่าจะ work มากเลย รอต่อไปนะเดี๋ยว โคตรเล่นง่ายอ่ะตัวอะไรไม่รู้โคตรเล่นง่ายเลย <laughs> ตบแป๊บแป๊บตายแล้ว <laughs> โคตรเร็วอ่ะ ดู damage มันสุดๆอ่ะตรงเนี้ย พอมันแปลงร่างแล้ว damage ที่แบบโอ้โหถล่มทลายอะ จบแล้วนะเนี่ย เกิดไหนลูก ดูความน่ารักของมันนะ นี่ <laughs> สบาย สบายเล่นง่ายมากอ่ะโอ้ใครบอกเล่นยากตรงนี้ไม่ยากเลยฮะเล่นง่ายสุด ผมต้องซื้อฮะตรงนี้รับรองซื้อชัวร์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะกับการทดสอบในเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี นะฮะกับผม Nakgamer นะฮะวันนี้ก็ไว้ว่าเดี๋ยวทุกคนกลับมาไว้เจอกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับคราวหน้านะฮะ เอ้ยไม่เอาไม่เข้าป้อมดิ <laughs> กระโดดเข้าไปในป้อม โอเคฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีสวัสดีครับ